สวัสดีค่ะเด็กๆ สถานการณ์ตอนนี้มีการแพร่ระบาดโควิด-19 เป็นจำนวนมาก ครู eve เล็งเห็นความสำคัญของเด็กๆ จึงนำความรู้มาให้เด็กๆได้เรียนกันในวันนี้ เพื่อรู้เท่าทันการป้องกันโควิด-19 เด็กๆพร้อมเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าโควิด-19 คืออะไร เด็กๆรู้ไหมคะ โรคโควิด-19 คือโรคที่ติดเชื้อจากไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งเกิดการแพร่ระบาดมาจากประเทศจีน และแพร่ระบาดในหลายๆประเทศทั่วโลกต่อมานะคะ และวิธีการรับเชื้อโรคโควิด-19 มีอยู่ 3 รูด้วยกันคือ 1. รูน้ำตา 2. รูจมูก 3. รูปาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละรูนั้นมันจะสามารถรับเชื้อโรคได้อย่างไรไปดูเลยค่ะ รูที่1นะคะคือรูน้ำตา เราจะไม่ขยี้ตาเพราะดวงตามีช่องท่อระบายน้ำตาที่มีเชื้อโรคสามารถเข้าไปได้นะคะ เด็กๆเห็นตามลูกศรไหมคะ นั่นเลยค่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่ารูน้ำตาค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือรูจมูก รูจมูกนั้นเราจะไม่แคะรูจมูกเพราะว่าเชื้อโรคสามารถเข้าไปทางโพรงจมูกสู่ทางเดินหายใจได้ค่ะ ตามลูกศรที่คุณครูชี้ไว้สีแดงๆเลยนะคะ นั่นคือรูจมูกของเราทั้งสองข้าง ต่อไปค่ะ คือรูที่3นั่นก็คือ รูปาก รูปากเราจะไม่จับอะไรเข้าปาก เพราะว่าปากเป็นช่องที่รวมเชื้อโรคและสามารถเข้าสู่ทางเดินหายใจได้นะคะ รูปากก็อยู่ตามที่ลูกศรที่คุณครูชี้ไว้เลย ฉะนั้นเด็กๆควรหยุดล้วงแคะแกะเกา3รูนี้นะคะ จึงจะปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ช่วงนี้ไวรัสเยอะเด็กๆดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ และสวมแมสหรือหน้ากากอนามัยเวลาออกนอกบ้านทุกครั้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ